ยายหนูมาเลาะสวนจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเลาะสวนไผ่ค่ะมื้อนี้ ปลูกไผ่กิมซุง บ่ฮู้ว่ามันจะมีแหนงบ่ สิมีหน่อบ่ เดี๋ยวสิพามาหาหน่อใหม่ ถ้ามันมีหน่อหน่อยก็สิจ่งไว้ซะก่อน นี่ค่ะ ปลูกไม้ไผ่ ปลูกหน่อไม้เฮา นี่คือสวนของยายเองนะคะ ยายปลูกไว้ค่ะ หลายปีที่แล้วแล้ว ปลูกบ่กี่พุ่มค่ะพี่น้อง ซื้อมา ต้นไผ่ ต้นละบ่กี่บาท มันสิมีอยู่ประมาณ 80 ต้นหรือ 100 นี่แหละ ยายก็จำบ่ได้เนาะ ยายปลูกไว้แต่ดนแล้ว ตั้งแต่หลายปีที่แล้ว ให้ลูกสาวปลูกถ่า ก็คือเงินยายส่ง มาเบิ่งสวนหน่อไม้เสร็จแล้วค่ะนี่ งามคักนี่ โอ้ หม่องนี้มันพันว่างเนาะ นี่แหละค่ะ ปลูกหน่อไม้ ปลูกหน่อไม้กิมซุง สวนหน่อไม้กว้างใหญ่อยู่เด้ค่ะ 80 90 ต้น <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งว่ามันสิมีหน่อบ่ สิมาหาหน่อไม้ไปแกงมื้อนี้ ปลูกไว้แล้วก็ต้องมาหาไปแกงแม่นบ่ แต่ว่าคือบ่ได้ซื้อเสียมมาละจ้ะ <laughs> โอ้ย มาหาหน่อไม้แต่บ่ได้มีเสียม เอานี่ นี่ มีแล้วหน่อหนึ่งนี่ นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วหน่อหนึ่ง นี่ เดี๋ยวก่อนเด้อ ยายต้องไปเอาเสียม จังสิมาสับใหม่ คือแบบว่ามาหักเอาใหม่ มันหักบ่อนใดๆค่ะ นี่ ได้แกงอยู่ ได้แกงอยู่พี่น้อง ได้แกงอยู่ ไปหาเสียมกันเด้อจ้ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งซื่อๆ มาเบิ่งซื่อๆ มื้อนี้ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก่อน ยายสิมาตัดไปแกง เอา มาเบิ่งกอนี่ มาเบิ่งกอนี่บัดนี้ กอนี่มีสองหน่อ สองหน่อใหญ่ๆ เลยพุ้นน่ะ หน่อไม้กิมซุงค่ะ สวนของยายเองนะคะนี่ มาอยู่บ้านก็มาเลาะสวนสันตัวพี่น้อง โอ้ มีสามหน่อแล้ว เล็งไว้ เล็งไว้ สามหน่อแล้วค่ะ ไปอีก ไปอีก เฮาไปเรื่อยๆ กอนี่คือบ่มีล่ะคะ กอนี่บ่มี ไปอีกก่อน ไปอีกก่อน ย่างไปเรื่อยๆก่อน โอ้ย ฮ่มไผ่ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ อันนี้ปลูกบ่ได้หดน้ำนะคะ นี่ปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกไว้ธรรมชาติ งามงาม ร่มรื่น มาสวนไผ่ค่ะมื้อนี้ เป็นชาวสวนค่ะ มาสวนไผ่กิมซุง เลาะเบิ่งหน่อไม้ เลาะเบิ่งหน่อไม้ค่ะพี่น้อง สิมีพอได้แกงบ่น้อมื้อนี้ เมื่อยายหนูมาเป็นชาวสวน เลาะเบิ่งหน่อไม้ เอ้ย ตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้องจ๋า นี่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  หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ เอาสิได้แกงแล้วบาดนี้ เดี๋ยวกันเด้อ มื้อหน้ากันเด้อ หมายไว้ก่อน หมายไว้ก่อน นี่นี่ โอ้ <laughs> หนามไผ่เจาะมือ <laughs> โอ้ นี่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  อุ้ย หน่อใหญ่ค่ะพี่น้องพุ้นนะ หน่อใหญ่ค่ะ นี่คือหน่อไม้กิมซุงค่ะ กิมซุงพุ้นนะ สิออกอีกแล้ว พุ้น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  พุ้นหน่อหนึ่ง โอ้ย หน่อใหญ่ สิได้แกงแล้วจ้า ได้แกงแล้ว หน่อไม้กิมซุง นี่นี่นี่หน่อหนึ่ง โอ้ ยายบ่ได้มาเบิ่งดนละ พอดีฝนตกมามันผันออกเนาะค่ะ นี่ นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง นี่ รวมทั้งหมดจักหน่อละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ดหน่อเลยเด้นี่ สิได้แกงแล้ว ได้แกงแล้วค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวจังสิหาอันเสียมมาสับค่ะ มื้อนี้มาชมไว้ซื่อๆ พอดี มาชมสวนไผ่ค่ะ เห็นหน่อไม้ สวนไผ่กิมซุงเด้อค่ะ เกษตรกรพอเพียงคือกันละยายก็ได้ หลังจากที่มาแต่กรุงเทพฯ ใช้ชีวิตอยู่นี่สิเป็นเดือนแล้วเด้อค่ะนี่ ชมสวนหน่อไม้ค่ะมื้อนี้ พาพี่พาน้องชมสวนหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้กิมซุง งามๆค่ะพี่น้อง สิได้แกงแล้วค่ะ จะได้แกงแล้ว จะได้แกงแล้ว เดี๋ยวจังหาอันเสียมมาสับ ลืมเสียมหน่อยมา อีก 3 มื้อเจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวยายจะมาขุดไปแกงค่ะ หน่อใหญ่คักพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เพิ่นก็เกิดอยู่เนาะ พอดีฝนตกมาเพิ่นพันเกิดอยู่ สิได้แกงหน่อไม้ละค่ะ หน่อใหญ่ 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 พาพี่พาน้องเฮามาชมสวนหน่อไม้ค่ะ เกษตรกรพอเพียงคือยายหนูจ้านะคะ บ่ได้ไปกรุงเทพฯอีกแล้วจ้า อยู่เป็นชาวสวนจ้า <laughs> พาชมสวนหน่อไม้กิมซุงยายค่ะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้าแชนแนลด้วยค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง นี่คือชีวิตพอเพียงค่ะ เกษตรกรชาวสวนปลูกไผ่กิมซุงค่ะพี่น้อง พอเพียงอีหลีค่ะ ยายใช้ชีวิตอยู่ดงอยู่ป่าได้มื้อนี้ มีความสุขอยู่ป่าหน่อไม้ค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณนะคะ FC เก่า FC ใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ